สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พามารู้จักกับมาโกเชโปวิชว่าที่จอมถล่มประตูคนใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตามที่สบคเปิดเผยว่ามีผู้เล่นใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 3 ราย เตรียมเดินทางเข้าประเทศไทย แบ่งเป็นชาวโครเอเชีย 1 ราย และเซอร์เบีย 2 รายนั้น 1 ใน 2 ดาวเตะเซิร์ฟคาดว่าจะเป็นมาโกเชโปวิชกองหน้าร่างยักษ์ชาวเซิร์ฟมาทำความรู้จักว่าที่จอมถล่มประตูคนใหม่แห่งไทยลีกกันนะครับ เขาเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 1991 ที่กรุงเบลเกรด ประเทศยูโกสลาเวียเดิม ปัจจุบันอายุ 29 ปี ตำแหน่งกองหน้าตัวกลาง ส่วนสูง 191 เซนติเมตร แต่สามารถเล่นในตำแหน่งหน้าขวาหรือซ้ายได้ เติบโตมาจากทีมเยาวชนของสโมสรปาร์ติซานเบลเกรด ทีมดังแห่งลีกเซอร์เบีย และอยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ลีก 3 ปีติดต่อกัน ในฤดูกาล 2010 ถึง 2013 ลงเล่นไปทั้งสิ้น 66 นัด ทำไป 22 ประตู เคยมีประสบการณ์ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วกับปาร์ติซานในปี 2010 ในช่วงปี 2013 ย้ายไปร่วมทีมดังอย่างโอลิมเปียกอสในลีกกรีซและคว้าแชมป์ลีกได้ด้วยฤดูกาล 2013 ถึง 2014 เคยติดทีมชาติเซอร์เบียชุดใหญ่ 5 นัดในช่วงปี 2012-2013 แต่ยังทำประตูไม่ได้ ล่าสุดหมดสัญญากับเคเคอร์ริเซสเปอร์ทีมในลีกซุปเปอร์ตุรกีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สถิติทำประตูเว็บไซต์ทรานส์ฟอร์มาร์ระบุไว้คือลงสนามในเกมลีกอาชีพ 279 นัด ทำไป 102 ประตู และ 49 แอสซิสต์ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 182 นาทีทำได้ 1 ประตู ต้องรอดูกันนะครับว่าดาวยิงรายนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน